สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอย ของทางช่องเลขพาเฮงได้ให้แนวทางแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติ แล้วก็ฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก 61549 นะครับ เข้าเด่นลูกวิ่ง 1 นะครับ เข้าที่ชุดเด่นหลัก 1 นะครับ 15 ตัวตรงนะครับ 49 หลัก 4 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ พิเศษออก 99302 เข้าเด่นลูกวิ่ง 3 กับ 0 นะครับ เข้าที่ชุดเด่นหลัก 3 นะครับ 39 ตัวกลับนะครับ ชุดรองหลัก 0 02 หลัก 0 ไม่มี 02 ที่ตัดให้นะครับ ตัวเจาะเป็น 03 นะครับที่ตัด ปกติออก 447 82 หลัก 4 กับหลัก 8 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ VIP ออก 73199 เข้าเด่นลูกวิ่ง 3 กับ 1 นะครับ มาคู่นะครับ เด่น เข้าที่ชุดเด่นนะครับ 31 ตัวตรงนะครับ หลัก 9 ไม่มีในเด่นลูกวิ่งนะครับ รอบของเมื่อวานเข้ามา 3 ชุดนะครับ ชุดเด่นแทนตัดให้จะเดินดีนะครับ รอบของเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เรามาตามกันต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 7 มกราคม 2569 นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ให้เด่นลูกวิ่งไปที่ 427 นะครับ เด่นลูกวิ่งตามกำลังวันกับสถิติย้อนหลัง หลัก 4 หลัก 2 หลัก 7 ต่อไปก็จะเป็น จุดเด่นของหลัก 4 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลักสี่ก็จะมี 41 43 44 45 49 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 2 นะครับ แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ผ่อนคลายอารมณ์ ชุดเด่นหลัก 2 ก็จะมี 21 22 24 25 26 นะครับ ไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 7 แนวทางตัวเลขมีเข้ามีไม่เข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชุดรองหลัก 7 ก็จะมี 71 72 73 74 75 นะครับ ต่อไปเราไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอื่นเรียนไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติด้านหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี 2 4 1 7 5 3 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ พิจารณาเลือกนำไปใช้ ไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น 3 ตัวก็จะมี ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน 3 ตัวก็จะมี 249 226 774 743 นะครับ 4 ชุดเด่น 2 ตัวเด่นตัวเจาะก็จะเป็น 49 26 74 43 ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ